สีม่วงอัครา สีขาว ส่วนของคณะผู้บริหารองค์การ
น้องก๊อตก็จะเป็นคนแจกนะครับ หลังจากการแสดงจบลงเนาะ
เดี๋ยวเรามาบอกเงินรางวัลกันดีกว่าไหมคะ
ได้ครับ
เพื่อ นักขูดสาวมัดหมี่ใช่ไหมคะ มันจะมีอยู่100คะแนน อีก50คะแนนจะเป็นอื่นใดไม่ได้ ต้องเป็นในการขูดมะพร้าวในครั้งนี้
นอกจากนี้เราจะมีรางวัลพิเศษ ซึ่งเป็นขวัญใจมหาชน
เต็มที่ค่ะเต็มที่ อย่าลืมลีลาและปริมาณด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ยศ ท่านนายกใช่ไหมคะโอเคค่ะงั้นเอานาฬิกาท่านนายกนะคะ สีเหลือง โอ้โห
ไอ้โตอะไรออกไอ้โตมะพร้าวสองลูกออกแล้ว
นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุค่ะเจ็ดลูก พี่เขาจะแพ้น้อง
โอ้ยหลังต้นจะสู้หลังต้น
ข้างหลังมองไม่เห็น อ๋อกรรมการมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กรรมการคะขออนุญาตยืนนะคะยืนบนเก้าอี้เลยก็ได้ค่ะ
เอ้าคนขูดตายหน่อยแล้ว เอ้าเอ้า
1 นาทีผ่านไป อย่าเพิ่งปวดขาลูกปวดเอว อันนี้เต็มที่เลย เดี๋ยวเกตถ้าอื่นเขาจะลีลาดูนี่ ดูของอัคราเต็มที่เลยค่ะโอ้โห โอ้โห
Welcome คุณลักคุณเบนนี่ Welcome
เดี๋ยวตอนนี้นะตอนนี้ท่านนายกคะกี่นาทีไปแล้วคะ น่าจะ2 นาทีไปแล้วหรือเปล่าเอ่ยสลับกันขูดได้นะคะสลับกันขูดได้ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าเมื่อยมือ เอาคนนึงขูดไม่เป็นโทษทีค่ะ สลับกันเอ๊ะทำไมบ้านชายฉันปวดเหลือเกินเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย สายแล้ว
เดี๋ยวชุดนี้แล้วไปชุดที่สองบอกว้าวว้าวทีมที่สี่พี่โยเป็นทีมอะไรคะ
ทีมของอัคราลิซาเบธเหมืองทองอัครา
อะไรนะมีการช่วยโอ๊ยมันจะหกใช่ไหม เดี๋ยวมันจะหก
น้องก๊อฟหอบแล้ว
ไม่ธรรมดา ดูระวังนะ
อนุบาลเราเปลี่ยนมือแล้ว
5 นาทีผ่านไป หมดหรือยังเนี่ยของอนุบาลเนี่ย เดี๋ยว หมดไปกี่กะลาแล้วคะ เดี๋ยว เอาแต่ตรงกลางอะกะลาแต่ตรงกลางของ
10 วินาทีสุดท้าย ขึ้นหมดเวลา อ่ะ ทีมที่หนึ่งทีมที่หนึ่ง
เจ้าหน้าที่ค่ะ
ทีมที่หนึ่งเอาของตัวเองลงมาข้างล่างทีมที่หนึ่ง
เจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่
ถือของใครของมันนะครับเดี๋ยว
ท้ายดงค่ะ
ครับแบ่งกันเนอะ
ไปแบ่งกันนะคนละ500
ทีมที่สามครับทีมที่สาม
ทีมที่3นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุอบต.เขาเจ็ดโลค่ะ
ครับ
ปรบมือดังๆ
ทีมที่สี่ทีมของ
โรงเรียนอนุบาลวังโป่งค่ะ
ครับผมโอเค
ของ ทีมสมา
เรียนเชิญท่านประธานสภาอบต.ท้ายดง มาแล้วมาแล้ว สุดเลย สุดเลยต่อเข้าไปค่ะ
เดี๋ยวอบต.สนามมีการมองคู่แข่งด้วย อบต.หนึ่งต้องมองตายของแต่ละทีมมันดุไหม ระวังนะระวัง
ลองต้น เฮ้ยอยากเห็นผู้หญิงขูดได้
1 นาทีผ่านไป1 นาทีผ่านไป นี่สามารถเอาไปทำประกอบอาหารได้ไหมคะ มะพร้าวที่ขูดได้นี่เอาไปทำอาหารได้ไหม เธอเชียร์ทีมไหนปุ๋ยอะเชียร์ทีมไหน
จะลองค่ะระหว่างขูดมะพร้าวกับไอ้นั่นอันไหนเหนื่อยกว่ากัน
ไม่ค่อยถนัดขูดถนัดแต่คั้นครับ
จะสวยงามเฉยๆเหรอคะ เดี๋ยวให้พ่อบ้านเป็นคนขูดหมดเลยใช่ไหม โอ้โห มีการแย่งคนอื่นหรือเปล่า 8 นาทีแล้ว8 นาทีเดี๋ยวค่ะ ผู้เข้าแข่งขันนะ น้องก้อนบอกว่ามะพร้าวหมดเดี๋ยวสอบตคะอันนี้ยังไม่ขูดเลยค่ะเนี่ยเอานี่ก่อน โอ้โห ลองต้น ข้างๆทำไมไม่เห็นขูดเลยเนี่ย เดี๋ยว ข้างๆไม่ขูดด้วย เอาดิ เดี๋ยวไปเลยนะจ๊ะ
นนท์สู้ไหมนนท์สู้ตายครับโอ้โห เอาลองต้นสู้ไหม เสียแล้ว
ท่านนายกคะมะพร้าวที่ขูดได้นี่เอาไปทำอาหารได้ไหมคะ
อบตสู้ไหมครับ ครับ สู้ครับ น้องเองสู้ไหมครับ
สุดชีวิตเลยค่ะวันนี้
ตาด้วยตาด้วยเอายกลำหน่อยยกลำให้หน่อยดิ เอาลำเลยเอาละ
อะไรนะอีก30 วินาที
การกล้าแสดงออกนะคะกล้าแสดงออกนะคะถือว่าเป็นนักเรียนในส่วนของมัธยมศึกษานะคะก็สามารถที่จะต่อยอดตรงนี้นะคะ